นิทานหนูวัดกับหนูหมู่บ้าน วันหนึ่งหนูวัดตัวน้อยออกจากวัดมาเที่ยวเล่นที่หมู่บ้านมันเจอหนูหมู่บ้านตัวหนึ่งกำลังกินข้าวเหลือๆอยู่หนูวัดจึงชวนหนูหมู่บ้านกลับไปกินข้าวที่วัดด้วยกัน หนูหมู่บ้านตาโตด้วยความตื่นเต้น "ไปวัดด้วยกันเหรอ ดีเลย อยากรู้จังว่าอาหารในวัดจะอร่อยเหมือนข้าวเหลือๆที่นี่ไหม" ทั้งคู่จึงเดินเคียงข้างกันไปยังวัด เมื่อมาถึงศาลาหนูวัดจะเตรียมอาหารหารเจจานไว้ให้หนูหมู่บ้านชิมหนูหมู่บ้านมองจานอาหารด้วยความสงสัย "นี่คืออะไร มันจะอร่อยเหมือนข้าวเหลือๆที่บ้านฉันไหมนะ" ด้วยความกล้าหนูหมู่บ้านตัดสินใจลองชิมคำเล็กๆ หนูวัดพาหนูหมู่บ้านเดินชมวัดทั่วบริเวณอย่างภาคภูมิใจ ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินชมพระอุโบสถแมววัดตัวโตสีดำเดินมาขู่ใส่หนูหมู่บ้านตกใจตัวแข็ง "เร็ว หนีไป" หนูวัดรีบดึงหนูหมู่บ้านวิ่งหนีสุดชีวิต หลังจากที่หนูวัดและหนูหมู่บ้านหนีแมววัดมาได้อย่างหวุดหวิดทั้งคู่ก็หายใจโล่งอกพวกมันนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ในบริเวณวัดหนูหมู่บ้านหันไปมองหนูวัดด้วยความรู้สึกขอบคุณ "ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน" หนูหมู่บ้านพูดขึ้น "ไม่เป็นไรเลย" หนูวัดตอบ "ที่วัดของเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะ ถ้าเธอสนใจ เราจะพากันไปสำรวจดู" หนูหมู่บ้านตกลงด้วยความยินดีทั้งคู่จึงเดินเล่นสำรวจวัดไปเรื่อยๆ พวกเขาได้เห็นพระสงฆ์กำลังเจริญภาวนาได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ไพเราะและได้กลิ่นธูปหอมระรวย ตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรดี หนูหมู่บ้านตัดสินใจอยู่วัด หนูหมู่บ้านอาจจะชอบบรรยากาศในวัดและตัดสินใจอยู่ที่นี่เลย หนูหมู่บ้านกลับบ้าน หนูหมู่บ้านอาจจะคิดถึงบ้านและตัดสินใจกลับไปอยู่หมู่บ้าน ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้กันและมักจะแอบมาเจอกันที่วัดเป็นประจำ หรือคุณมีไอเดียอื่นๆที่อยากให้เรื่องราวดำเนินไป ลองเล่ามาให้ฟังสิครับ